มันจะลง
มีแต่เจออยู่กันเนี่ย
ร้านอยู่ ขวามือ
ป้าน้อยร้อยเอ็ด รู้ว่ารถมันจะลง
ใกล้ได้วิว
มีจำพวกส้มตำมาอาหารอีสานทั้งหมดครับ
นี่จ้าทั้งหมด
อาหารอีสานทั้งหมดเป็น ร้านดั้งเดิมของเส้นกูกว้างต่างไปปากนคร เลยที่ไอ้กูกว้างไปต่างปากนคร 1 กิโล
นี่เราจอดมานี่ไม่ได้เลยนี่ ก็ตามไปเมื่อก็
เดี๋ยวว่านี่ไปจอดทางก่อนนะครับ
โบยำน้ำนี่
อันนี้ได้เกียรติรับเชิญจากอะไรครับจาก
ป่า
ดับ
ป่าเน็กรับเชิญครับ
ปาเน็ก
ป่าเน็กป่าเน็ก
ป่าเน็กรับเชิญ
ป่าเน็กจะ ชื่อนี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดังในเวลากลางวันนะครับเฉพาะเวลากลางคืนนี้ป่าเน็กจะดังมากโดยเฉพาะในแสงจันทร์
ป่าเน็ก กันกันหน้าไหมครับกันกันหน้าไหม
ได้ครับกูตุ้มซักเซอร์วิสนี่
ลงไปแล้วครับป่าเน็กเดินลงไปแล้วครับ เจอจุดที่9ครับจุดกีฬา
อู้เก้าเก้าเลยว่า
ร้านป้าน้อยร้อยเอ็ด ตามมาตามมา
เดี๋ยวแนะนำเมนูได้มั้ง
ร้านป้าน้อยร้อยเอ็ด อาหารจำพวก แซ่บลาบ ต้มเป็นไอ้ยางเผา ก็หลากหลายเมนูส้มตำเป็นอาหารประเภทตัวอาหารจานเดียวกับข้าว แนะนำกันได้ถ้ามาจาก ลงสนามบินมาเมื่อสักครู่ที่ลงมาแต่ก็
ตรงนี้ว่านี่ ตำปูมา
สี่แยกกูกว้างมาทางปากนาโกน
อะไรวะตำปลาร้าปรุงรส โอ้ยเพลง
ห่างจากสี่แยกอยู่ประมาณ1 กิโล
ตัวอะไรปรุงว่าโอ้ย
1 กิโล
นิดๆครับ
กันโอ้ยกันไปนะ
แนะนำร้านป้าน้อยร้อยเอ็ด
พิมพ์ในไอ้แผนที่ได้นะ
ครับค่าใน Google Map ได้นะ ซึ่งของผมโตโอตำปลาร้ามีตัวไหม ใส่ตัวด้วย
เอาตัวโป้ตรงนี้
ใช่วัวจอน
ตำปลาร้านะ
ตำปลาร้า
ไปนึ่งตั้งอะไรแล้ว
ส้มตำนะส้มตำปลาร้าเผ็ดๆนะครับ
ไปนึ่ง ตั้งอะไรเพิ่มมั้ง
เรื่อย
ซึ่งเชื่อไอ้เชื่อร้องไห้ใส่นู่นมันกันนะน้ำจิ้มมันใส่ดีอะ แดงก่อน
เอานี่ก่อนเลย
ไม่ครบตั้งหลัก โอ้เสื้อร้องไห้
ได้ร้องไห้
เสื้อร้องไห้เสื้อร้องไห้ ลงเลยนะ
ใส่ ได้ที่ร้องไห้ครับ
เป็ด เดี๋ยวเพิ่งร้องไห้คือเหนียว
เกี่ยวไม่ออก
เดี๋ยวไม่ออก
ไม่เหรอมั้ง
ต้องหยิบจิ้มอันนี้
ปึ๊บ ลวดคว่ำ
พักตรงนี้
มันไม่เอาหัวมันหัวมันไม่
ประจัดเรื่องมั้งพี่นิก
เจ็บดีเจ็บ
วัน
ว่าน ว่านไหมว่าน
เจ็บดี